เอาไปลองเบิ่งอยู่พี่น้องเอ้ยมันพอดีอยู่บ่ โอ้ยังก่อนยังก่อนอ่าเอาสังกะสีมาให้อ่าเฮ็ดคอกไก่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าเราต้องเฮ็ดโครงหลังคาซะก่อนเนาะ
ยังก่อนเจ้ายังก่อน
นี่ ตะปูตอกเล็บมือตัวเองช้าพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้ยเออได้อยู่ได้อยู่เนาะอ่าถือว่าใช้ได้อยู่พี่น้องเอ้ย นี่ โอเค อ่ะ กราบสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง สบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสู่คู่สู่คนคือเก่าเด้อเนาะพี่น้องเนาะ พบเจอกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยกับช่องของบ่าวจัน Channel เนาะพี่น้องเนาะ พบเจอกันมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเสียง เคาะไม้เคาะตอกเนาะ อ่า ทางบ้านของน้องงามเด้อพี่น้องเอ้ยน้องงามน้องทิ้งอีกรอบนึงเนาะมื้อนี้เนาะ อ่ะพบพ้อกันอยู่ตอน เที่ยงเที่ยงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ป๊าดโธ่เนาะ อ่าหลังจากเมื่อวานนี้พี่น้องเอ้ยบ่าวจันเนาะ มามอบไก่มอบกาให้เราว่าซั่น อ่ากะจักเป็นจังใดแล้วว่าซั่นเนาะมีหลายคู่หลายคนเป็นห่วงไก่ <laughs> ย่านไก่บ่ได้กินน้ำกินในว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะมื้อนี้มาได้เห็นน้องทิ้งเพิ่น กำลังเฮ็ดอีหยังเนาะนะพี่น้องเอ้ยเนาะเคาะปกๆแป๊กๆอยู่ บ่แม่นกำลังสร้าง เฮือนชานบ้านซองให้ไก่ให้กาอยู่บ่พี่น้องเอ้ยหรือว่าแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะมามื้อนี้ก็เสียง รถเสียงล่างหน่อยนึงใกล้ทางคือเก่า แล้วก็รู้สึกว่ามีแต่เช้าๆพุ่นเนาะพี่น้องเอ้ย มีมิดฝนเด้อลงมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะฝนตกว่าซั่นป๊าโธ่เนาะ โอ้เพิ่นกำลังเฮ็ดคอกไก่หรือว่าจังใดอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าพี่ทางนี้ ไก่กาเพิ่นก็เอาน้ำเอาท่าให้กินเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ รอดปลอดภัยกันเบิด คูโตว่าซั่นพี่น้องเอ้ยบ่มีหยังเกิดขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ อ่าโธ่ อ่าสภาพเดินเฮือนซานบ้านซองของเราก็สะอาดสะอ้างดีพี่น้องเอ้ยเนาะปัดกวาด มาเบิ่งทางนี้บาดนี้พี่น้องเอ้ยป้าสบายดีเด้อน้องทิ้ง
สวัสดี
กำลังเฮ็ดอีหยังอยู่เนาะอันนี้เนาะ
เฮ็ดคอกไก่
อ๋อพี่น้องเอ้ยเฮ็ดคอกไก่ ซีเมนต์ที่ของเรานี่มันเบิดเท่านี้บ่เฮือนเจ้า อาจจะพอเดินเนี่ยนะ
นี่ก็เดินหาหมดมาย่านเขาเฮ็ดไก่ย่านเขาหลัก
เฮ็ดไปเฮ็ดไก่ยันยันเพิ่นลัก
โดย
โอ้ก็เลยเฮ็ดใกล้ๆเฮือนนี่
โดย
<laughs> เอ่อเฮ็ดไปไกลยันคนเอาเนาะ
โดยโดยนี่
คนรักคนเล่มก็มีอยู่บ่บ้านเจ้ามีอยู่บ่
มีอุ้ยหลาย
มีคือกันแน่เนาะ
โดยนี่ชาวบ้านเฮาเบิ่งเฮ็ดอยู่ กูเนี่ยเฮาย่าน
อื
ที่เขาไปอยู่นี่กัน
ม เออยันคนรักต้องเอาใกล้ๆนี่โลดเนาะ
โดยโดย
โอ้พี่น้องเอ้ยเอาทางออกอีกเด้อพวกหลาเด้อทางนั้นเนาะ
ทาง
เอ่อเพราะว่าหางค่าเพิ่น สิไปอีกพี่น้องเอาผ้ามาทางก่อนก็ได้เนาะนี่ซิดออกโอ้เพิ่นเฮ็ดเองเลยพี่น้องเอาไม้เอาท่ามาแต่ไสอันนี้
ตัด
อ่าตัดอยู่ไปป่าเพิ่นบ่ โอ้ไปเบรกไปหาเอาเองเลย โอ้พอดีได้เฮ็ดห่างๆแบบนี้แหละลูกหลาเอ้ยให้ขี่เพิ่นตกเนาะ โอ้ พอดีแล้วซะนี่พี่น้องเอ้ย พอดีพอดีเลย บ่าวจันซื้อสังกะสีมาให้ ห้าแผ่น คือสิพอดีพอดีเลยอันนี้พี่น้องเอ้ยอ่าขนาด อ่าเฮือนไก่เพิ่นนี่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้เจ้าก็เฮ็ดเป็นเนาะลูกหล่ะ <laughs> ได้อยู่เนาะโอ้โดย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 พี่น้องเอ้ยอ่า อ่านี่ คอกไก่อ่าบ่แม่นไก่ไข่พี่น้องเอ้ยเป็นไก่บ้านเนาะอ่าครับ เฮาบ่ได้เฮ็ดขังตลอด ตอนเว้นนี่ให้เพิ่นหาอยู่หากินเอง ค่ำมาให้เพิ่นนอนซื่อๆเนาะ อ่าอันนี้ก็มีแต่ว่าน้องแปรแปลงอีกเนาะทางนี้เนาะ อ่าทางกวาดกวาดออกยันงูยันเงี้ยวออกมาพี่น้องเอ้ย อ่าโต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  <laughs> เออเอากะ อันนั้นก่อนก็ได้น้องลาทางนั้นออกก่อนก็ได้เพราะว่าสังกะสีอ้ายซื้อมานี่ค่อนข้างยาวเติบอยู่เนาะทางออกอีกน้องลาเอ้ย โอ้กินข้าวกินน้ำปลาได้บ่มื้อนี้
โดยกินแล้ว
กินกับอีหยังเนาะมื้อนี้เนาะ
ซื้อเขา ไข่แล้ว
อ่าเบิ่งเบิ่งอ้ายติดไมค์เจ้าเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าโอเค
ก็ซีนหยังซีนแห้งเขาซื้อให้เมื่อวาน
โอ้อันทางเบาเสียงบ่
โดยโดย
เพิ่นมามอบให้กินสิ้นแห้งมื้อนี้
โดยโดย
เออเครื่องสีแซ่บอยู่ใช่เนาะพี่น้องเนาะเป็นที่ใดล่ะลูกเมียทั้งเฮือนพุ่นบ่
โดย โดย
เออเสียงพัดลมอื้ออื้อคือเก่าเนาะ
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอารอบนี้ว่าจันกาพอดีเบิดเงินเบิดคำพอดี เอาไว้รอบหน้าได้กันเนาะ
โดยโดยโดย
ว่าจันสิซื้อพัดลมมาให้
โดยโดย
พี่น้องเอ้ยรอบนี้อดใส่ตัวนั้นไปก่อนเด้อ
โดยโดย
<laughs> โอ้เอาไปทางเบิ่งอยู่หาน้องหล่าเนาะปัดกวาดเบิ่งทางนั้นอีกก่อนเอาถือเกิบแน่โอ้ยพี่น้องเอ้ย
โดยเอาตัว ดึง
ป้าโตเพิ่นกำลังเฮ็ดคอกไก่เนาะ นี่เฮ็ดไก่เฮือนก็บ่บ่บ่กล้าเฮ็ดเราอ่ะ ย่านคนลักเนาะอันนี้แบบอ้อใกล้ๆเขาก็จะได้ลุกตื่นมาทันเราอ่ะ <laughs> โอ้เป็นความคิดที่ว่าอ่าคิดดีอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเพราะว่าความจริงแล้วว่าจันอยากให้เพิ่นไปเฮ็ดปุ๊ อยู่ช่งๆผู้ให้ไกลจากเฮือนแน่ว่าซั่นเนาะ อ่าก็เลย น้องเพิ่นว่าย่านคนลักเนาะอ่าบ้านนี้ คนขี้ลักขี้โมยหลายว่าซั่นพี่น้องเอ้ยกลางค่ำกลางคืนเนาะเออแม่นความลาวอยู่พี่น้องเอ้ยอ่าถ้าเฮ็ดไก่ก็ห่วยเนาะ คอกไก่จับห้าวคอไปก็แล้วแหล้วเนาะน้องทิ้งเนาะ
โดย โดย
<laughs> อ่าระวังเด้อระวังเด้อมีแต่น้ำเด้อพี่น้องเอ้ย ต้น อ่าอิหยังก็ผักคะเนาะ
โดย
ผักคะหรือว่าสะอมพี่น้องเอ้ยโอ้แกแกงหน่อไม้อีกแซ่บขนาดนี้นี่เนาะ
โดย
โอ้อันงามๆอยู่พี่น้องเอ้ยปิดเอาให้บ่จันก่อนก็ได้อันนี้
โดยโดย
<laughs> โอ้เบิ่งขึ้นทดสอบเบิ่งข้อไก่แล้วก่อน
จึงว่าหา เอาเอาให้รถ
อืมนี่ปิดเอาก็ได้ตัวอ่อนมันน่ะเนาะ
แต่ยัง
อ๋อนี่พี่น้องเอ้ยนี่ เออใส่แกงหน่อไม้นี่ห้อย หอมถ่วนๆเด้นี่เนาะ ตอนยังบ่ทันแกงนี่อยากกินมินเนาะ
โดยโอ้ โดยโดย
บัดพอเฮาแกงไปแล้ว แซ่บว่าซั่นพี่น้องเอ้ยผู้มักดอกเนาะพี่น้องเนาะซาบ่จันนี่บ่ปานใดพี่น้องเอ้ยแต่แม่น้องเชอเพิ่นว่าเพิ่นกินได้เนาะพี่น้องเนาะโอ้งามๆงามๆเอาปัดตัดเอาก่อน <laughs> เออมาเออเดี๋ยวเลยโอ้เอาเอาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดน้องละมาเถอะหน้าให้ได้เห็นข้อไก่เด้อเนาะ
โดยโดย
โอ้เด้เด้ตัวนั้นเด้อืมนี่ปิดเอารถมาปิดมาปิดมาในบ้านเจ้านี่มีอันกกเดียวนี่บ่
หลาย
หลายอยู่บ่
แท่นั้นก็
โอ้พี่น้องเอ้ยเออคือบ่เอามาขายนี่เนาะ
ซื้อก็มัน โอ้ยค่ะ
<laughs> ผมมีเพิ่นซื้อบ่
จาก
อ่าผู้พี่น้องเอ้ยผักสะอมงามๆอ้าวพันรถน้องละเอออ่าโต
บ่
ย่านไก่เจ้านี่ย่านไปนอนอยู่พุ่นแหละกลางคืนมานี่
เกี้ย ยานนั่นแหละ
เออยันบ่เข้าคอกเจ้าช้ำนี่เนาะ
โอ้ยเขาแล้ว
เออเพราะว่าไก่มักแท้ๆเด้พี่น้องเอ้ยอยู่กกแบบนี้เป็นพุ่มแบบนี้เนาะ อืม เออใครอยู่ดอกคำนอนอยู่หั่นดีๆกะคนก็คือสิบ่กล้าเข้าไปเอาดอกเนาะ
โดยโดย
<laughs> มันมีหนามพี่น้องเอ้ย เออเอาทาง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 เออแม่นแหละเพื่อนั่นย้อนออกไปพุ่นอีก อืมเอาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะน้องทิงเพิ่นกำลังบุกเบิก อ่าเฮ็ดข้อไก่ข้อกาเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าถือว่าน้องเพิ่นก็ถือว่า อ่าอยากเลี้ยงไก่เลี้ยงกาอีหลีซะเนาะพี่น้องเนาะมาปุ๊บ เพิ่นเฮ็ดปั๊บเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเป็นคอกที่ว่าขนาด บ่น้อยบ่ใหญ่พี่น้องเฮ็ดพอดีเฮ็ดเฮ็ดให้เพิ่นนอนซื่อๆเนาะ
โดย
บ่ได้ขังเพิ่นดอก ไก่ธรรมชาติ อ่าโธ่ โดยโดยโดยอ่ะคอยเด้อคอยเด้อระวังไม้ระวังอันนั้นพี่น้องอันนี้ก็มีแต่ว่ากลางค่ำกลางคืนมากวดจูดเนาะ
โดย โดย
บ่ให้งูบ่ให้แง้วเข้ามาเฮือนเจ้า ป้าพี่น้องเอ้ย <laughs> ฝนตกเนาะทางนี้เนาะ เมื่อกี้นี่ป้าฟ้าห้องสนั่นลงมาพี่น้องเอ้ยปานถึงผ้าหัว
ตก
ผู้ ทางนี้มีหยังซั่นน้องล่ะนี่ เพิ่นต้มหม้อหยังเนาะทางนั้นเนาะ อ่าหม้อนึ่ง ต้มน้ำบ่ต้มหน่อไม้บ่
โดย บ่ไปนึ่งข้าวนะ
โอ
หมดแล้วกิน
้พี่น้องเอ้ย <laughs> เออเพิ่นเฮ็ดอันเฮือนครัวเพิ่นอันนี้เนาะ มีแต่ว่าแต่ละมื้อก็น้องแปรแปลงแถวนี้แหละเนาะ
โดยโดย
ให้มันอ่าเกลี้ยงให้มันสะอาดแท้กวดแถวนี้พี่น้องเอ้ยบ่ต้องไปใส่ดอกเนาะ
โดย
เออเอาเบิ่งต่างเบิ่งลูกเบิ่งเมียเลย
โดย
เออ โอ้สะอมงามๆพี่น้องเอ้ย เนาะ กลิ่นหอมหวนโหยหวน <laughs> เออเอาเอาทาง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 อ่าเดี๋ยวอาจารย์มี สังกะสีมาให้อยู่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าจังใดก่อนอื่นเดี๋ยวอาจารย์ขึ้นไปทักทาย สบายดีทางน้องงามเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยทั้งเทิงผู้เนาะคือเฮ็ดมิดจีดีแท้เนาะมิดสมอยแท้พี่น้องเอ้ยเป็นจังไดแหละเนาะกินข้าวกินน้ำได้บ่โดยไป อ่ะก็โอเคพี่น้องไงเนาะเดี๋ยวว่าจันขึ้นไปเบิ่งเยี่ยมยามถามข้าวน้องงามเบิ่งสะก่อนพี่น้องไงเนาะเป็นจังไดเด้อนอนรับอยู่บ่เมื่อคืนนี้เนาะอ่าโมเมนต์ได้ไก่ยันคนมาลักไก่เดี๋ยวนอนบ่รับบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> โอ้โดยโดยโดยโอ้อันนี้หม้อน้ำร้อนเพิ่นบ่นี่เนาะ
โดย
อ่าต้มน้ำร้อนกินน้องหลายเอ้ยเนาะจิบตลอดกินน้ำละลายเพิ่นบอกเนาะอ่ามีคอมเมนต์มาหลายพี่น้องเอ้ยว้าสบายดีเด้อเนาะสบายดี ใส่แดดน้องน้อยเพิ่นไปทางใดล่ะ
นอน
นอนอ่าพัดลมเสียงพัดลมกะให้กยุ่นคือเก่าเนาะ
โดย
อ๋อเป็นจังไดมื้อนี้กินข้าวแล้วบ่น้องล่ะ
ยัง
ยังอยู่
โดย
อ้าวพี่น้องอยู่ยังคือบ่กินเนาะเที่ยงนี่ได้นี่
บ่มีอาหาร
เอ
ยังบ่กิน
อเอาเอาผู้ผู้ผู้น้องน้อยเพิ่นนั่นแหละ <laughs> เออกิ้งบ่เพิ่นกิ้งบ่อืมโดยเออโอ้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 น้องมีโชคเอาลูกก่อนน้องล่ะอุ้มลูกเบิ่งอยู่อืมได้บ่เอาได้บ่เออกิ้งเกือกอยู่ข้างในผู้พี่น้อง <laughs> เอออุ้มออกมานอกพี่อยู่โอ้ยก็ลุยอยู่พี่น้องเลยเนาะอ้าเต้าเออป้าเพิ่นนอนอยู่นี่อยู่บ่ได้ใส่เสื้อขอโทษขออภัยพี่น้องเลยใส่บักหำกินข้าวแล้วบ่เจ้าโอ้ยรวยอยู่พี่น้องเลยเนาะเอ่อพัดลมน่ะบ่ต้องจึ้งใช้หลายน้องหลายเปิดไกลๆก็ได้มันเย็นอยู่ดอกเฮือนเจ้าน่ะเนาะเออบ่ต้องเป่าใช้หลายดอกอ่ามันบ่ดีต่อร่างกายได้พี่น้องเอ้ยเฮาสิจึ้งพัดลมใช้ได้เนาะอ่ามันสิภูมิแพ้อ่าภูมิแพ้ก็แม่นบ่จ๊ะเอโอ้เป็นจังไดบ่ครับอืมเอาเสื้อมาให้ลูกใส่แน่ฮ้อนบ่ฮ้อนบ่ฮ้อนเนาะอ่าโตพี่น้องเอ้ยอืมเจ้าเออจ๊ะเอไอ้เกไอ้ไอ้โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าขี้ไล่อ่ากระโตคักขนาดลูกเพิ่นอืม
อ้าว
บ่ใช่
อะไรกันน่าจะเกิดจะไป
<laughs> พลิกได้แล้วพี่น้องเอ้ยสักน้อยก็นั่งได้นี่เนาะสักน้อยนี่เฮือนเจ้านี่ระวังรถดิพี่น้องเอ้ยเอ่อให้เพิ่นใหญ่สักน้อยก่อนก็ได้จังต่อเติมเอาเนาะอืมเป็นจังไดแล้วอาการไอยังไอคือเก่าอยู่บ่
โดย
อ่าเบิ่งอยู่อันบ่บุญเอาซื้อยามาเมื่อกี้นี่มีอยู่บ่
โดย
อ่าเพิ่นกินแล้วบ่
ยัง
เบิ่งเบิ่งเอาลองมาเบิ่งอยู่เดี๋ยวบ่จันบอกวิธีกินให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยมีหยังแน่เนาะโอ้อันนี้บ่บ่บุญเอามาให้อืมนี่ยาดีไอนี่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าลองลองสดเบิ่งน้องหล่าเอ้ยเพิ่นสิมีอันจอกตองตวงเบิ่งอยู่โอ้เพิ่นไอแห้งเนาะอืมยังบ่ทันกินอยู่ นี่เขย่าเขย่าก่อนเนาะ อ่าอันลองถอกกินต้องเบิ่งอยู่ อาจจะครึ่งเด้อครึ่งบวงเนาะครึ่งบวง เออมันสิซุ่มคอเย็นพี่น้องเอ้ย เออแต่ว่าอาปาเซ่หรือว่า น้ำมะขามป้อมน่ะเบิดเนาะเปิดได้บ่ เปิดบ่ได้บ่ให้ <laughs> ใส่เบิ่งสิเปิดให้มา เออบิดรถบิดรถ ใส่ โอ้
แตก
ยเบิ่งเบิ่ง อ่ะโอเคเปิดได้แล้วเนาะถอกลองชิมเบิ่งลองลองจิบเบิ่งประมาณเออนั่นแหละ อืม รสชาติเป็นไม่ได้ หอมอยู่บ่
โดย
<laughs> เย็นอยู่บ่ อืมเออพอก่อนสำนั่นเนาะบ่ต้องกินหลายเด้อ
โดย
กินเฉพาะตอนไอแห้งๆเนาะ
โดย
ไอแห้งๆนี่กินโลดอ่าสดให้ซุ่มคอเก็บไว้กินพี่น้องไงโอ้อันนี้ก็ หลายอย่างอยู่ที่บ่บุญเพิ่นซื้อมาให้เนาะอ่าเป็นลูกอมก็มี อ่านี่เป็นยาต้านทรงต้านเสื้อเนาะ อ่ากินข้าวก่อนเนาะ
โดย
กินก่อนนอนเด้อกินเทื่อเดียวบ่เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย อ่านี่ ก่อนนอนจังกินเนาะ อืม สองเวลา อ่าตอนเช้ากับตอนนอนตามเบิ่งนี่เนาะ อ่ากินเทื่อละมิด อ่า เอาเก็บไว้เนาะ โอ้ <laughs> บ่ให้บ่ห้องเพิ่นวันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่านั่งเป็นกำลังใจให้ผัวเนาะ ผัวกำลังเฮ็ดอัน เพื่อนให้ไก่อยู่ เดี๋ยวหาตัดหางเพิ่นไว้เด้อไก่เจ้าเด้อ ตัดหางตัดหน่อยนึงเทื่อละโตละโตไว้จื้อจื้อเอา เนาะให้เพิ่นคุ้นก่อนแถวนี้พี่น้องเอ้ยอ่า เอ่อเกลือน้ำเกลือท่าเพิ่นเรียบร้อยแล้วไก่กันเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย เอามื้อนี้ทางบ่จันก็แวะเวียนเข้ามาซื้อสังกะสีมาให้เจ้าเฮ็ดคอกไก่
โดย
เนาะนอนกะพังเสียงเด้อเนาะคนมาเล่าคอเอาไปต้มแล้วแล้วเจ้าเนาะ <laughs> เออมาเถอะน่ะ ให้ได้กินไข่มันเด้อ โมเมนต์มาเถอะน่ะแล้วบ่มีไก่จักตัวบ่ได้ได้เนาะ <laughs> ให้ออกออกแม่แพ้ลูกเด้อ อืมเด้อพี่น้องเอ้ย เอ่อให้ออกแม่แพ้ลูกเนาะ เอ่อเถอะน่ะโอ้ยสิบตัวผู้พี่น้องเอ้ยเนาะมาเถอะน่ะนี่ซ้ำสิกินไข่มันนี่เนาะ อ่าเฮ็ดคอกเฮ็ดหยังเพิ่นแล้วก็เฮ็ด หางไก่แขวนไว้อยู่ข้างเพิ่นเนาะให้เพิ่นไข่ พอได้กิน เนาะพอได้กินเดือกินก็แบ่งขาย ชาวบ้านชาวเมืองเพิ่นมาซื้อขายเนาะน้องหล่าเนาะ เป็นยังไงบ่ได้เมื่อยบ่ห่างกายเจ้า บ่ได้เมื่อยเนาะ เออคอยดีไปพี่น้องไงหน้าตาเพิ่นก็ เปล่งปลั่งหรือว่ามีน้ำมีนวลถือว่ายาคุมกินถูกต้องแล้วเนาะ ไผสิว่ายาคุมกินแล้วจ่อยเนาะบ่มีพี่น้องเอ้ย <laughs> เอ่อเฉพาะคนกินว่าบ่ถูกนั่นน่ะเนาะอันนี้ถือว่าน้องเพิ่นกิน กินแล้วถูกต้องแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ เด้อบักหำเด้อ ผู้ <laughs> โอ้ก็ลุยอยู่พี่น้องเอ้ยเอาเดี๋ยวเราเอาลงไปเอาสังกะสงกะสีให้ทางพ่อเจ้าก่อน เนาะอ่าเดี๋ยวอ่าขากลับเมื่อเดี๋ยวบ่าวจันสิซื้ออาหารกงอาหารไก่มาให้อีกเนาะ อ่ามาสอนวิธีการเลี้ยงไก่ที่บ่ให้สิ้นเปลือง เพราะว่าว่าจันมองเห็น ต้นกล้วยพี่น้องเอ้ยเนาะต้นกล้วยเราก็หลายอยู่ตัดเอาตัวที่ว่ามัน ใหญ่แล้วมาปอกเอาข้างในมันนะอันอ่อนๆมันนะพี่น้องเอ้ยหยวกกล้วยนะเนาะมาซับซับ ผสมกับห้ำ ฝึกให้เพิ่นกินพี่น้องเอ้ยประหยัดเนาะมันเฮาบ่ต้องเอาข้าวเกลือ ไก่บ้านนี่เลี้ยงง่ายอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย อ่า เอาลูกอยู่เฮือนเด้อเนาะเพิ่นกำลังกิ้งไปอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นกำลังไปเป็น ระวังแต่เพิ่นตกเฮือนเท่านั้นบัดนี้เนาะ เอ้ย <laughs> ลูกชายเดียวพี่น้องเอ้ยเนาะอืมเอาเอาถ่าแป๊บนึงถ่าแป๊บนึงเนาะ โอ้ยอาการโดยรวมเพิ่นก็ดีขึ้นอยู่เหลือแต่ไอเล็กๆน้อยๆมีหลายคนอยู่น้องหลายทักเข้ามา บอกว่าน้องน่ะจึ้งพัดลมใส่โพด เนาะ น้องจึ้งพัดลมใส่ใกล้ตัวเองโพดมันมันเลยเฮ็ดให้แพ้ เจ้าก็เลยไอ เนาะถ้ากลางเวียนกลางเว้นมันบ่ฮ้อนเกินไปก็บ่ต้องเปิดก็ได้เด้อ พัดลมเนาะ อ่าให้ลมธรรมชาตินี่แหละเฮือนเจ้ามันมีแต่ต้นไม้ต้นตอกอยู่บ่ฮ้อนปานใดดอกเนาะ เอ้นี่ <laughs> นอนกิ้งเกือกอยู่นะลูกเพิ่นพี่น้อง <laughs> กำลังสิไปเป็นเนาะ เอามาลงมาเบิ่งกันพี่ก่อนพี่น้องเอ้ยน้องอัน เอาน้องทิ้งก่อนทางนี้เพิ่นกำลังบุรบัดปัดเกียร์กันอยู่พี่ เออ เออ โดย ไปใส่อันน้องทิ้ง ไปแบกเอาอันสังกะสีก่อนว่าซื้อมาให้สังกะสีมื้อนี้อันนี้เดี๋ยว กวดกวดโฮมไว้อันจูดกลางคืนเด้ออูดยุงอูดนี่เจ้าเนาะ อ่าตัวพี่น้องเอ้ยอ่ามาลองเบิ่งอยู่เนาะอันนี้บ่ไม้เจ้าเอามา ไม้เอิ้นไม้หยังเกาะอันนี้
ไม้พาง
ไม้พาง เนาะอ่าตัดเอาอยู่ใช่เจ้าเจ้าไปตัดไกลบ่
โดย
เจ้าข้างหลังบ้านพุ่นบ่
โดย
โอ้อยู่ตีนภูพุ่นเนาะ
โดย
เอ่อบ่ได้เพิ่นบ่ได้ห่วงได้ห้ามแต่ว่าเนาะ
บ่
เอ่อมีแต่เฮาแบกเอาโลดเนาะ เออ บ่จันว่าสิซื้อไม้มาให้อยู่แต่ว่ามันบ่มีขายเนาะ
โดยโดย
ไม้ที่ไม้เป็นนิ้วนะบ่มีพี่น้องเอ้ยมีแต่ให้น้องหาไม้ธรรมชาติแบบนี้แหละมาเฮ็ดเอาเนาะ
โดยโดย
โอเคโอเคไปมาแบกเอาบักสังกะสีพี่พี่น้องไอ้บาดนี้ <laughs> อ่านี่เนาะ สังกะสี ประมาณห้าฟุตพี่น้องเอ้ยเนาะสองเมตรห้าสิบอ่าจำนวนห้าแผ่นเนาะอ่าทางบ่าวบุญเพิ่นห่วยคือเห็นหน่อไม้บาดนี้บ่าวบุญ เอ็ม
เมาหน่อไม้อยู่หน้าเฮือนหน้าซ่านน้องทิ้งคนนี่แหละ
อืมช่วย
เพิ่นกำลังสิลงเอาไปขายเมื่อกี้นี่กำลังถามหาหน่อไม้คือบ่มีอยู่หั่นเนาะ
โดย อ่า
พากันย่างพากันย่างกำลังมาแต่ป่า
โดย
ก็เลยลงไปก็เลย
อ่าผลงามๆเนาะ
ซื้อซอยเพิ่นซะ โดยมี
หน่อไม้ไล่
หน่อไม้ไร่
โอ้โหพี่น้องเอ้ยนี่
หน่อไม้ บงเนาะถุงละสิบพัน
อ่าโต
เพิ่นว่า ถุงละสิบพันนี่เนาะซื้อข้าวก็โลหนึ่งสิบสองพัน
โบจุบซับ
บ่จุบซะ
อ่า
ก็เลยซื้อซอยเพิ่นเบิดห้าถุงเมื่อกี้เนาะ
โดย
แล้วก็ให้ข้าวเพิ่นไปกินน้ำเมื่อกี้กะข้าวมาจากเล้าแม่เฒ่าหั้นแหละ
อ่า <laughs> มาแจกให้เพิ่นนำ
แจกเพิ่นนำเลย
โอ้ยเอาอันอันเด็กตะปูออกมานำแน่น้องอันเอ่อว่าบุญ อ่าเด็กตะปูว่าจันซื้อมาให้เนาะ นี่ อ่าฝนตกห่ำพี่น้องไอ้สนิมจนกินเนาะ อ่าไปซะ เอาไปลองเบิ่งอยู่พี่น้องเอ้ย มันพอดีอยู่บ่ โอ้ยังก่อนยังก่อนอ่าเอาสังกะสีมาให้
ยังก่อนเจ้ายังก่อน
อ่าเฮ็ดคอกไก่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ดีมุกดีใจเห็นน้องเพิ่น อ่ากระตือรือร้นอยากได้อยากมีพี่น้องเอ้ยเนาะน้องทิ้งเอาเอาขึ้นไปวัดเบิ่งโยน้องล่ะอันแผ่นหนึ่ง อ่าสังกะสี โอ้ยพอดีเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีพอดีรถ อ่านี่ แต่ว่าเราต้องเฮ็ดโครงหลังคาซะก่อนเนาะ นี่ อ่าโอ้ยพอดีเลย พอดีพอดี <laughs> เออนี่ แต่ว่าเราต้องกันเอาไม้ไปเฮ็ดแบบสั้นลงซะก่อน
แม่น
โดยโดย อ่าสั้นลงสั้นลงเอิ้นไม้ขาวไม้คือเพิ่นซะก่อนเนาะโอ้ยพอดีเลยอาจารย์ซื้อมาให้ นี่ สาเหตุที่เราเฮ็ดเฮือนอันใกล้ใกล้เฮือนเราย่านคนรักเราอ่ะ <laughs> เฮ็ดไปเฮ็ดไกลแต่คน
เป็นห่วงเนาะ
ขี้รักหลายเราอ่ะบ้านเนี่ยเราอ่ะเนาะ
เราก็ย้านแหล้วเนาะ
แม่น
บ่จันนำมาให้ผู้ใหญ่เพิ่นมาให้มาให้
อืม
ฝากเลี้ยงแล้วก็มาเฮ็ดเสียของเพิ่นก็ก็ย้านคือกันแหล้วเนาะจะเป็นห่วงกันแหล้วเนาะ
อืม เด้อ อ่าเลี้ยงเบิ่งน้องหล่าเอ้ยเนาะบ่เคยเลี้ยงจักเทื่อเราอ่ะ
โดย โดย
มีแต่ว่ามามื้อหน้าอย่าให้ให้มันเห็นออกหมากออกผลเนาะให้เพิ่นออกไก่ออกแม่แพร่ลูกเฮ็ด หาอันอิหยังหั่งหรือว่าคุแตกมีหยังมาห้อยเอา อ่าเอาหญ้าเอาหยังใส่ให้เพิ่นไข่เนาะ เอ่อกินบ่ได้ไข่มันบ่ต้องซื้อพี่น้องเอ้ยเนาะเออโอเคพอดีเลยเนาะซื้อมาให้นี่อ่าไม่เอาพ่ออยู่บ่เฮ็ดสั้นลงลงเบิ่งเนาะตอกตอกตอกอ่ะเอาลงก่อน อืม เออ อ่ะได้แล้วได้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เออ <laughs> เอาให้ทางน้องทิ้งเพิ่นเฮ็ดไปซะก่อนพี่น้องเอ้ยอ่าพอดีทางบ่าวจันก็มีงานที่ต้องไปเก็บอีกงานหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะพูดต้องขึ้นไปเมืองนองก่อนเดี๋ยวขากลับมาเดี๋ยวบ่าวจันสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะอ่าว่าน้องเพิ่นอ่าเมื่อใส่หลังคงราคาแล้วคอกไก่แล้วสิเป็นจังใดพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเอ้นี่โดยจับซอยน้องเพิ่นก่อน <laughs> ตอกเลยวัยรุ่นวัยรุ่นสิเอิ้นว่าวัยรุ่นสร้างโตก็แม่นพี่น้องเอ้ยเนาะน้องเพิ่นก็อ่าเป็นครอบครัวใหม่ยังหนุ่มยังน้อยอ่าเฮ็ดหยังก็ยังอาจสิผิดพลาดอยู่ยังคิดบ่ได้บางบางอันบางแนวเนาะเราต้องแนะนำเรานำพี่น้องเอ้ย <laughs> ของตอกเล็บตอกเล็กอันตะปูตอกเล็บมือตัวเองช้าพี่น้องเอ้ยเนาะเออได้อยู่ได้อยู่เนาะถือว่าใช้ได้อยู่พี่น้องเอ้ยนี่โอเคตอกลงนี่โอเคแน่นหนาแล้วเริ่มเริ่มคือแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เริ่มเข้าหูเข้าห้างแล้วเอาเดี๋ยวกลับมามือแรงให้เห็นใส่หลังคาเด้ออ่าเดี๋ยวใส่หลังคาเดี๋ยวว่าจันสิซื้ออาหารไก่มาให้อ่าเป็นให้แก่เป็นทำมาให้เนาะเป็นจังใดแต่มาเบิ่งอยู่ไก่เพิ่นพี่น้องเอ้ยเหมือนเหงาบ่แล้วบ่ทางนี้เนาะอ๋อโตโอ้ยังอยู่เนาะนี่เอาน้ำเอาท่าให้มันกินเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยอ่าพี่อ่าถือว่ารอดเนาะปลอดภัยอืมโดยโดยอ่ะนอกจากสั้นไอ้เดินทางขึ้นไปทางอื่นก่อนเดี๋ยวกลับมาหาน้องใหม่เด้อ
โดย
เอาปิ้งไก่ไปกินเนาะอ่าเห็นว่ายังบ่ทันได้กินข้าวน้องล่ะเอา <laughs> ซื้อปิ้งไก่มาฝากเพิ่นพี่น้องไอ้สามปิ้งเนาะเออเอาไว้กินข้าวเด้อ
ขอบใจหลาย
โดยพี่น้องไอ้กินกินกินเออข้าวสารยังอยู่บ่ยังมีกินอยู่เนาะ
ๆโดย
เออพอได้กินอยู่ผู้พี่น้องไอ้สอบบ้าใหญ่ทั้งแหละในเฮือนเราเนาะเออเอาเดี๋ยวว่าอาจารย์ซื้ออาหารไก่มาให้มื้อแลงเนาะกินข้าวแล้วก็พากันนั่งพักผ่อนอยู่นี่เด้ออ่าซองเบิ่งผัวเฮ็ดเวียกอยู่หั่นพี่น้องเอ้ยเนาะไปก่อนเด้อบังคำเด้อเอ้ยแต่มุยอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะไอ้กูมูตอน <laughs> เออไปก่อนน้องหล่าเด้อสบายดีน้องหล่าเด้อสบายดีเด้อขอบใจหลายๆเนาะ นี่ โอเคพี่น้องเอ้ย เนาะ สภาพตะลุมตารางแล้วก็แขนอุ้งแขนอูนอนอยู่ได้เนาะ สะดวกสบายบาดนี้ อ่ะน้องลาเด้อเนาะน้องทิ้งเดี๋ยวไอ้ไปทางอื่นก่อนเดี๋ยวกลับมาใหม่เด้อ โดยขอบใจหลายๆเนาะ
โชคดีมีแรงเด้อ
โดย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 เอาเฮ็ดไปก่อนเนาะเนาะเดี๋ยวว่าจันทร์สิมาเบิ่งพี่น้องเอ้ยมื้อแลง เบิ่งรายละเอียดว่าน้องเพิ่นเฮ็ด อ่าสิสวยงามส่ำใดเนาะคอกไก่อ้าคักแล้วคักแล้ว <laughs> เบิ่งลูกโตเฮือนเด้อทางเทิงเด้อเบิ่งลูกนำพี่น้องเอ้ยน้องงาม <laughs> เออโดยโดยเอาเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่โอ้รุ่นน้ำกันพี่น้องเอ้ยคอกไก่ของเพิ่นสิออกเป็นรูปร่างหน้าตาแบบใดเนาะ อ่าเพิ่นเฮ็ดบ่ไก่เฮือนย่านคนลักเอาว่าซั่นพี่น้องเอ้ยโอ้ อ่ามีแต่ว่าแปรแปลงเนาะให้มัน สะอาดสะอ้างอยู่นี่แหละว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเอา เป็นกำลังใจให้เนาะมื้อหน้าเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวบ่จันมาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งใหม่เนาะคลิปนี้ไปก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณเด้อเนาะทาง อ่าแม่วันสุริเพชรพี่น้องเอ้ยเนาะที่มอบหมายให้ทางบ่จันซื้อไก่ซื้อกาและก็สังกะสีเป็นเด็กตะปุงตะปูเนาะไม้เราหาเองได้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะตามโคกตามขนุงเฮา อ่าเป็นไม้ อ่า ไผ่เนาะ อ่าโดยโดยโดยอ่ะ พอกันกับบ่จันใหม่อีกคลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเดินทางไปเมืองนองต่อ เดี๋ยวกลับลงมาตอนแรงมาอัปเดตเบิ่งคอกไก่แล้วนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะมื้อนี้บ่าวจันไปแล้วสบายดีเด้อเนาะ สบายดี <laughs>